วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม
มีคำถามมากมายว่าทั้งนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์และอาจารย์แก้วสรรอติโพธิออกมาเคลื่อนไหวตรวจสอบและเร่งรัดให้ดำเนินคดีในคดีเบิกความเท็จของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นรับใช้ใครรับใช้พรรคประชาธิปัตย์หรือไม่น่าแปลกใจที่งานนี้คำถามมีทั้งจากนปช.และพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและดูเหมือนว่าทั้งนายแพทย์ตุลและอาจารย์แก้วสรรจะกลายเป็นจำเลยของทั้งสองฝ่ายไปโดยปริยายทั้งที่โดยข้อเท็จจริงแล้วการออกมาเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นเพียงการเร่งรัดให้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายเท่านั้นซึ่งหากได้มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงยิ่งลักษณ์ก็จะปลอดโปร่งจากพันธนาการที่ถูกกล่าวหางานนี้ปรากฏว่านายกอภิสิทธิ์ได้ออกมาตอบโต้สนธิลิ้มทองกุลอย่างรุนแรงว่าอย่ากล่าวหาใครลอยๆอย่าจินตนาการก็อาจจะตั้งคำถามกับสนธิบ้างว่าเป็นสิ่งที่ทำอยู่ในการโหวตนั้นรับใช้ทักษิณหรือไม่สนธิจะว่าอย่างไรงานนี้มีประเด็นให้ติดตามกันยาวแน่นอนครับสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงาน